ี่คือชุมชนบ้านสามาัคคีและนี่คือลุงแดงวันหนึ่งลุงแดงเกิดปวด่วยชาวบ้านคนอื่นก็ปว่วยนายเก่งเป็นผู้นำท้องถิ่น อยากแก้ปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนจึงวางแผนร่วมกับสาธารณสุขชุมชนและอสอมลงพื้นที่สำรวจปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนคัดกรองผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้สูงอายุและผู้พิการที่ต้องการการดูแลเรื่องสุขภาพจากนั้นก็ประชุมลูกบ้านสรุปปัญหาร่วมกันอีกครั้ง ลูกบ้านทุกคนก็อยากมีสุขภาพดีอยากมีสวัสดิการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพช่วยป้องกันโรคมีศูนย์ฟื้นฟูนฟนสมรรถภาพให้บริการทั้งเด็กสตรีคนชราคนพิการและทุกคนในชุมชนนายเก่งอยากแก้ปัญหาแต่จะหาเงินจากไหนดีตามมาตรา47 แห่งพระราช,ชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช2,545ที่ให้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสนับสนุนและประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นที่เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสนับสนุนงบประมาณด้านสุขภาพ ไปจัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพอบอตเทศบาลจำนวนหัวละ40บาทต่อปีโดยคำนวณตามรายหัวของคนในชุมชนโดยสมทบเงินร่วมกันจะมีหลักเกณฑ์ว่าเทศบาลหรืออบอตอขนาดใหญ่ต้องสมทบเงินร่วมไม่น้อยกว่า50%อบอตอขนาดกลางต้องสมทบเงินร่วมไม่น้อยกว่า3 0และอบอตอขนาดเล็กต้องสมทบเงินร่วมไม่น้อยกว่า2 0 เพื่อจัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพอบตเทศบาลขึ้นส่วนที่เหลือชาวบ้านยินดีสมทบเพิ่มตามความสามารถเพื่อช่วยกันพัฒนานระบบสุขภาวะท้องถิน่นตามความต้องการของตนโดยเงินกองทุนสามารถใช้ในการสนับสนุนหน่วยบริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตพื้นที่เพื่อพัฒนาคุณภาพบริการในท้องถิน่นสนับสนุนค่าให้จ่ายหน่วยบริการ หรือสถานบริการอื่นสถานบริการทางเลือกเพื่อจัดบริการให้แก่กลุ่มแม่และเด็กกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้ประกอบอาชีพที่มีความเสี่ยงและกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังให้เข้าถึงบริการสาธารณสุขทั้งด้านการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคฟืนฟ้นฟูสมรรถภาพและบริการปฐมภูมิเชิงรุกนอกจากนี้ คือใช้ในการสนับสนุนค่าใช้จ่ายกลุ่มประชาชนหรือองค์กรประชาชนในเขตพื้นที่ทำกิจกรรมที่เกิดจากการริเริ่มของประชาชนเองเพื่อส่งเสริมสุขภาพการป้องก,กันโรคหรือฟื้นฟูสมรรถภาพให้แก่ประชาชนและสุดท้ายคือใช้สนับสนุนค่าใช้จ่ายเพื่อบริหารหรือพัฒนากองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพ โดยต้องไม่เกินร้อยละสิบของค่าใช้จ่ายทั้งหมดในแต่ละปี mm hmm. นายเก่งดีใจจึงร่วมกับทุกคนจัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพอาปตอเทศบาลขึ้น mm hmm. การบริหารกองทุน mm hmm. ประธานกรรมการกองทุนดำรงตำแหน่งโดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกเทศมนตรีมีผู้ทรงคุณวุฒิในพื้นที่ จำนวนสองคนทำหน้าที่รองประธานกรรมการและคณะกรรมการประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลที่สภามอบหมายจำนวนสองคนทำหน้าที่เป็นกรรมการมีหัวหน้าหน่วยบริการปฐรมภูมิในพื้นที่ร่วมเป็นกรรมการมีอาสาสมัครสาธารณาสุขประจำหมู่บ้าน ในเขตพื้นที่ที่คัดเลือกกันเองร่วมเป็นกรรมการและมีผู้แทนหมู่บ้านหรือชุมชนที่ประชาชนคัดเลือกกันเองจำนวนไม่เกิน5คนร่วมเป็นกรรมการมีผู้แทนศูนย์ประสานงานหลกัากประกันสุขภาพประชาชนหรือหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอิสระในพื้นที่หน่วยละ1คนเป็นกรรมการมีประลัดองค์การบริหารส่วนตำบล หรือประหลัดเทศบาลหรือเจ้าหน้าที่อื่นที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกเทศมนตรีมอบหมายเป็นกรรมการและเลขานุการจากนั้นจึงร่วมกันจัดทำแผนสุขภาพชุมชนกำหนดเป้าหมายการใช้เงินในกิจกรรมกลุ่มต่างๆในกลุ่มเด็กและเยาวชนเน้นส่งเสริมด้านสุขภาพป้องกันโรคพัฒนาร่างกายที่สมวัย ในด้านสุขภาพในด้านชีวิตปิดใจสุขภาพของเด็กดีขึ้นครับทำแผลทาไปตาม่บ้านก็วัดความดันให้รู้สึกว่าดีค่ะได้ช่วยเหลือคนอื่นหนูมีความสุขเด็กมีมีใจอาสาเข้ามาดูแลต่อไปขึ้นเนี่ยเขาจะมีคุณธรรมจริยธรรมมีความรักมีความเมตตามีความผูกพันกับคนที่ตกทุกข์กได้ยาก กลุ่มสตรีและสตรีมีคันได้รับการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเช่นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมส่งเสริมความรู้ความเข้าใจด้านสุขภาพสบายใจแบบคนที่ต่วยก็คือเป็นหมอของหมู่บ้านน่ะคือคนที่คุ้นเคยและรู้จักก็คือสบายใจไม่เหมือนไม่เกง่งเหมือนก็อยู่ที่โรงพยาบาลทุกบ้านให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็เราก็ถามว่าเขาชอบไหมหัวกชอบ สะดวกแล้วก็ไม่เสียเวลาแล้วกอ็อบอุ่นดีที่อยู่ในบ้านตัวเองอะค่ะกลุ่มผู้สูงอายุได้รับการดูแลสุขภาพไม่ถูกทอดทิ้งมีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์แก้ปัญหาซึมเศร้าและความเครียดสูนี้จึงเกิดขึ้นโดยแนวคิดหลักก็คือเป็นการส่งเสริมสุขภาพไม่ใช่พยาบาลผู้เจ็บไข้ได้ป่วย เป็นการช่วยเหลือระหว่างผู้สูงอายุด้วยกันผู้สูงอายุหนึ่งคนที่แข็งแรงดูแลผู้สูงอายุที่ที่ไม่ค่อยแข็งแรงอีก5คนการที่เราจะพัฒนาอะไรสักอย่างพอเข้าถึงเข้าใจแล้วก็การพัฒนาก็จะเกิดกลุ่มผู้พิการต้องเข้าถึงบริการด้านสุขภาพมีศูนย์ฟืนฟ้นฟูสมรรถภาพสร้างความแข็งแรงของร่างกาย กำลังใจดีขึ้นพาอว่าผภูพิการและชุมชนจะได้มีความตีบ่าภูพิการบทูกทอดทิง่งยิ่งเสิอแม่ผมรู้สึกว่าเออต้องทำอะต้องทำให้เต็มที่ที่สุดทำให้มากที่สุดทำให้ดีที่สุดผู้ป่วยโรคเรื้อรังกลุ่มเสี่ยงทั้งโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคเอทและวัณโรคได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงมีแผนการจัดการป้องกันโรคลดจำนวนผู้ป่วยใหม่ ที่เทศบาลให้เงินกับสปสชให้เงินมาทําเรื่องสุขภาพของเขาเนี่ยเขาเองในฐานะที่เป็นคนได้รับประโยชน์ชาวบ้านเขาก็คิดว่าเอ๊ะเขาจะมีส่วนร่วมอย่างไรเทศบาลเองเนี่ยก็ได้หลักคิดจากอสมอนั่นหมายถึงเรามีคนทํางานพร้อมที่จะทําอยู่แล้วเพราะกองทุนหลักประกันสุขภาพอบอตอเทศบาลเป็นของทุกคนยิ่งช่วยกันคิดช่วยกันทำสุขภาพของคนในชุมชนก็ยิ่งแข็งแรง วันนี้ลุงแดงกับมีสุขภาพดีอีกครั้งเมื่อเลิกป่วยก็มีแรงทำงานมีเงินเก็บคนในชุมชนก็มีงานมีเงินเก็บไร้โลกสุขภาพดีเศรษฐกิจชุมชนก็ดี นี่แหละค่ะอนาคตของท้องถิ่นที่ทุกคนร่วมกันคิดร่วมกันสร้างมาก,กับมือ กองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ซึ่งสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติยินดีออกเงินสมทบอบตอเทศบาลก็ยินดีออกเงินสมทบโรงพยาบาลชุมชนบางแห่งก็ยินดีออกเงินสมทบกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ยินดีออกเงินสมทบทั้งหมดแสดงว่าน้ำใจและเงินนั้นมีคาแต่การจัดการฉะนั้นอบตอ เทศบาลสภาผู้นำชุมชนระดับตำบลควรเป็นองค์การจัดการเรื่องการไม่ทอดทิ้งกันทุกตำบลควรมีอาสาสมัครเพื่อสังคมหรือเพื่อนมนุษย์